สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่รักทุกท่านนะครับ มาพบกันเป็นประจำนะครับ ในรายการฟังธรรมะออนไลน์นะฮะที่ช่อง YouTube แห่งนี้ดำเนินรายการโดยผมเป็นสุขมสันนะครับ จะมาบรรยายแล้วก็ให้เสียงจากหนังสือธรรมะที่ชื่อว่าขออย่างไรได้อย่างนั้น เรียบเรียงและประพันธ์โดยคุณนารีรัตน์อรุโณทัยพิพัฒน์ นะครับ วันนี้ เราจะมาเริ่มต้นนะครับ บทที่ 4 นะครับคำอธิษฐานสัญญาเดิมจากอดีตชาติ เริ่มเลยนะครับ คำสัญญาข้ามภพหมอดูวิเศษผู้อวดอ้างความสามารถในการมองเห็นกรรมของผู้อื่น ได้ทำนายให้ชายผู้หนึ่งว่า คุณผู้ชายท่านนี้มีอดีตชาติก่อนเป็นนักรบที่เก่งกล้าสามารถ เป็นคนเจ้าชู้ไม่ชอบอยู่บ้านชอบเที่ยวไปเรื่อยๆและมีภรรยาหลายคนทั้งที่ภรรยาที่บ้าน เป็นคนดีดูแลสามีอย่างดีแล้วก็ยังคิดนอกใจผิดคำสัญญาที่อธิษฐานไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สถานที่แห่งหนึ่งกล่าวถึงสถานที่แห่งนั้นด้วย ภรรยาของคุณผู้ชายท่านนี้เป็น จะ กัลยาณีที่น่ายกย่องแต่ผู้ชายคนนี้ยังผิดคำพูดอยู่เสมอเช่นรับปากอะไรไว้ก็ไม่ทำ ชอบสาบานบ่อยๆและผิดคำพูดอยู่ตลอดเวลา เพราะความที่เป็นคนโลเลรักง่ายหน่ายเร็วและบอกอีกว่า คุณผู้ชายท่านนี้ได้ทำร้ายจิตใจทำร้ายร่างกายภรรยาหลายครั้งหลายหนเจ็บน้อยบ้างน้อยเจ็บหนักบ้างแต่ภรรยายังอดทนให้ทำร้ายเพราะอยู่เพราะรักมาก จนกระทั่งมาเกิดใหม่ในชาตินี้จึงต้องถูกทวงสัญญากรรมที่ทำเอาไว้ในอดีตชาติของตนทำให้เกิดมาชาตินี้ต้องถูกผู้หญิงทำร้ายจิตใจบ่อยๆคำทำนายของมูลท่านนี้ บอกเล่าเรื่องราวต่างๆราวกับเป็นเทพนิยายเรื่องยาว ซึ่งผู้ที่เชื่อก็เชื่ออย่างไม่มีข้อสงสัยและยอมทำตามแต่โดยดี ด้วยความหวังว่าจะแก้ปัญหาชีวิตของตนได้ไม่ว่าพิธีกรรม ที่ทำให้นั้นจะพิลึกกึกกือแสนแปลกประหลาดพันลึกอย่างไรก็ เพราะเหตุว่าในยามที่เกิดความทุกข์มักจะหาทางออกให้แก่ตัวเองไม่เจอจนกระทั่งขาดสติขาดผู้ให้คำปรึกษาและอาจจะมีอาการทางจิตร่วม หลอนอยู่ด้วยหมอดูจึงกลายเป็นที่พึ่งทางใจในยามทุกข์ได้เป็นอย่างดี เมื่อครั้งสมัยพุทธกาลก็ไม่มีใครมีความสามารถรู้เรื่องของ บุพกรรมและแม้แต่พระโมคคัลลานะซึ่งเป็นพระอัครสาวกองค์สำคัญของพระพุทธองค์ก็ยังไม่สามารถจะล่วงรู้ได้ว่าตนนั้นได้ทำกรรมอันใดไว้ในอดีตชาติ จึงทำให้ต้องมารับทุกเวทนาจนถึงแก่ชีวิตอย่างทรมาน แต่ก็เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้เพราะเป็นกรรมเก่าของท่านคงมีเพียงแต่พระพุทธเจ้าเท่านั้นที่จะทรงชี้ทางให้ทำให้ได้ข้อคิดว่า ผู้มีปัญญาบารมีเจริญสติและตั้งมั่นในหลักธรรมของพระพุทธองค์จะไม่มีวันเชื่อเรื่องที่เป็นมิจฉาทิฏฐิโดยเด็ดขาดและถือว่าหากเรื่องนอกเหนือจากหลักธรรมแล้ว และเป็นความเชื่อที่ประหลาดประหลาดล้วนแต่เป็นความเชื่อที่อยู่นอกรีตของศาสนาพุทธ ทั้งสิ้น คำสัญญาคือคำพูดเป็นข้อตกลงของคนทั้งสองฝ่ายเพื่อให้มั่นใจว่าอีกฝ่ายต้องรักษาไว้เพื่อให้แน่ใจจะทำเป็นข้อตกลงกันเพื่อเป็นเครื่องยืนยันว่าจะไม่ ผิดคำพูดการทำเป็นลายลักษณ์อักษรนั้นเป็นเรื่องที่ผูกกันด้วยกฎหมายสัญญาอีกอย่างหนึ่งก็คือการสัญญาด้วยคำพูดด้วยสัจจวาจา ว่าจะไม่ผิดคำพูดต่อกัน เป็นเพียงคำสัญญาที่อยู่ในใจไม่เป็นหลักฐานอยู่ที่การรักษาคำสัญญาของผู้นั้น คำสัญญาที่เป็นสัจจวาจาหรือสัญญาในที่นี้อาจหมายถึงคำสัญญาระหว่างคนกับคน หรือคนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สัญญาหากรักษาได้ ก็เท่ากับเป็นการรักษาศรัทธาให้กับตัวเอง การสัญญากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มองไม่เห็น เปรียบเสมือนการสัญญาให้กับฟ้าเบื้องบนที่มองไม่เห็นด้วยตาเนื้อแต่สัมผัสได้ด้วย อายตนะและเป็นเรื่องเฉพาะตน สิ่งสำคัญที่สุดแม้ว่าจะไม่มีใครรู้แต่สัญญานี้คือข้อตกลงอัน ศักดิ์สิทธิ์ที่จะละเมิดไม่ได้หากไม่ได้ทำตามคำพูดนั้นสิ่งที่ติดตามมาคือจิตที่เป็นทุกข์กังวลขาดความเชื่อมั่นเพราะฝืนคำสัญญา สัญญากรรมคือสัญญาที่มีต่อกันมาตั้งแต่อดีตชาติผ่านมานานหลายภพหลายชาติรวมทั้งในปัจจุบันชาติสัญญากรรมหมายรวมถึง บุพกรรมบุพเพสันนิวาสเกี่ยวโยงอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรม เป็นสิ่งที่ส่งผลให้เรามีการดำเนินชีวิตไปในทางทิศทางกรรมของตนมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงต่อชีวิตของเราคนในครอบครัวคนรอบข้าง ตลอดจนบริวารทุกๆคนที่เกี่ยวข้องเป็นเงื่อนปมที่มีความเกี่ยวพันนี้อย่างไรไม่มีทางพ้นได้เป็นสัญญาที่มีต่อกันในวิบากกรรมที่ต้องเกิดมาเพื่อชดใช้ซึ่งกันและกัน ทำให้ตัวเราต้องมีส่วนในการแก้ไขปัญหาชีวิตวิกฤตชีวิตต่างๆนานาซึ่งบางเรื่องควบคุมได้บางเรื่องก็อยู่เหนือการควบคุม เป็นสิ่งที่เราต้องยอมจำนนรับแต่โดยดีเพราะไม่มีผู้วิเศษตนใดมีความสามารถที่จะเปลี่ยนกรรม หรือลดกรรมให้ได้และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราได้อธิษฐานอยู่บ่อยๆด้วยเชื่อว่าท่านจะสามารถเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต ให้เราได้ด้วยอานุภาพแห่งความศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นได้แค่เพียงที่พึ่งทางใจเท่านั้น หากเราไม่ช่วยเหลือตัวเองอย่างเต็มสุดความสามารถเสียก่อนจะไม่มีสิ่งใดช่วยได้อีกหรือ บางคนอาจคิดว่าเกิดมาในชาตินี้ตนเองก็เป็นคนดีมีศีลธรรม ไม่เคยสร้างกรรมอะไรกับใครทำไมต้องมีกรรมด้วยจงอย่าลืมว่าพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นองค์พระศาสดาของพวกเรา ชาวพุทธทรงตรัสไว้ว่า คนทุกคนล้วนได้เคยเกิดมาแล้ว หลายภพหลายชาติ บางชาติเป็นคนบ้างสัตว์บ้าง วนเวียนกันไปแล้วแต่กรรมของใครจะลิขิตให้เป็นไปตามกรรม แต่ทุกอย่างก็อยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมทั้งสิ้น หรือแม้แต่พระพุทธองค์ก็ทรงต้องรับผลจากกรรมเก่าหลายภพหลายชาติ และสิ่งสำคัญที่สุดนั้น การเกิดของคนทุกคน ก็มีชนกกรรมที่นำส่งให้เราได้ไปเกิด การดำรงชีวิตในปัจจุบันจึงเป็นสิ่งที่มีสัญญาต่อเนื่องมาจากอดีตชาติทั้งสิ้น ดังนั้นเมื่อมีคนที่สงสัยในเรื่องที่ตนเอง เป็นคนดีแต่ทำดีไม่ได้ดี เป็นคำพูดตัดพ้อของคนที่ท้อในวิบากกรรมของตนที่มักจะกล่าวโทษในเรื่องของความอยุติธรรมของกรรม อันที่จริงแล้วกฎแห่งกรรมนั้น ถูกกำหนดมาด้วยความยุติธรรมโดยธรรมชาติที่จัดสรรมาเป็นอย่างดีแล้ว ที่ใช้สัญญากรรมเดิมในอดีตชาติของตัวเราเป็นตัวกำหนดนั่นเอง เราอาจไม่มีโอกาสรู้ว่าเมื่อชาติก่อนได้เคยสร้างกรรมอะไรไว้กับใครบ้าง ซึ่งเราเรียกพวกเขาเหล่านั้นว่าเจ้ากรรมนายเวร เป็นเจ้าหนี้ตัวจริง อาจมีจำนวนมากเป็นร้อยเป็นพันเป็นกองทัพหรือน้อยมาก หรือไม่มีเลยก็เป็นได้ สุดแล้วแต่กรรมของใคร ไม่มีใครเอาของไปได้ ทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน และพวกเขาก็จะเป็นเสมือนข้าศึกคอยดักซุ่มโจมตีเราอยู่ได้ตลอดเวลา ยังไม่เหน็ดเหนื่อย คอยดักทำร้ายร่างกาย ทำร้ายจิตใจ จนกว่าพวกเขาจะพอใจหยุดบางทีก็ทำเอาผู้รับกรรมนั้นแทบปางตายกันเลยทีเดียว หรือหากแค้นของพวกเขาเป็นแค้นที่หนักหนาสาหัส ก็อาจต้องชำระล้างกันด้วยชีวิตแลกชีวิต จึงยอมจบแต่โดยดี หากเราไม่เรียนรู้หลักธรรมของพระพุทธองค์ เรียนรู้เรื่องการเกิดแก่เจ็บตายหรืออริยสัจสี่ เรียนรู้เพื่อเข้าใจบทบาทหน้าที่เจ้ากรรมนายเวรของกฎแห่งกรรม เราอาจจะถูกสัญญากรรมในอดีตชาติเหล่านั้น ส่งผลการดำรงชีวิตจนรับมือไม่ไหวก็เป็นได้ สัญญากรรมที่จะต้องอธิษฐานเพื่อขออโหสิกรรมเพื่อให้เจ้ากรรมนายเวรผ่อนโทษยกโทษ หรือจำกัดโทษให้อยู่ในปริมาณที่เราพอรับได้ หากไม่อธิษฐานแล้วเจ้ากรรมนายเวรอาจไม่ยอมยกโทษให้เราง่ายๆ และก็จะคอยซ่องสุมกำลังดักโจมตีเราตลอดไป บทอธิษฐานเพื่อขออโหสิกรรมจากเจ้ากรรมนายเวร ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขออาราธนาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรมเจ้าทุกๆพระองค์ พระอริยสงฆ์เจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระอรหันตสาวกทุกๆพระองค์ ท่านท้าวยมราช ท่านท้าวจตุโลกบาล และพระสยามเทวาธิราชทุกๆพระองค์ ขอจงโปรดเมตตากรุณาเสด็จลงมาเป็นสักขีพยาน และร่วมอนุโมทนาในการให้อโหสิกรรมแก่กันและกัน และแก่ผู้เคยล่วงเกินต่อข้าพระพุทธเจ้ามาแล้วทั้งหลายทั้งปวง ในทุกกับทุกกันทุกอสงไขยจนถึงปัจจุบันชาติ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอประกาศ ให้อโหสิกรรมแก่ตนเองตลอดจนถึงพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาบุตรธิดา ภรรยาสามีลูกหลานเหลนทั้งหลายญาติมิตรทั้งหลายและหมู่คณะผู้ร่วมงานทั้งหลายคู่แข่งคู่ค้าคู่รักคู่แค้นคู่บุญคู่กรรม ทั้งหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลาย อุปยานอาจารย์ทั้งหลายตลอดจนพรหมเทพเทวดามนุษย์สรรพสัตว์ สรรพวิญญาณสรรพเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ทุกท่านทุกพระองค์ที่เคยเข็นฆ่าทำร้ายรังแกปล้นจี้ลักขโมยเบียดบังยักยอกข่มขืนผิดประเวณีโกหกหลอกลวงต้มตุ๋นคดโกงตบัดสัตว์หักหลังทรยศอกตัญญูเสียดสีด่าว่าบังคับฝืนใจให้กินเหล้าเมายาทั้งแก่ตัวข้าพเจ้าเองหรือแม้ใน บุคคล และสิ่งที่ข้าพเจ้ารักหวงแหนไม่ว่าชาตินี้ภพนี้ หรือในภพชาติใดๆก็ตามในทุกกรรมทุก ในทุกกับทุกการทุกอสงไขยทั้งเจตนาหรือไม่เจตนาทั้งต่อหน้าและลับหลังทั้งที่รู้และไม่รู้ อันเป็นเหตุให้ข้าพเจ้าทั้งหลายทุกกายก็ดีทุกใจก็ดีข้าพเจ้าขออโหสิกรรมและอโหสิกรรมแก่ท่านทั้งหลายทั้งปวงจนหมดสิ้นตั้งแต่บัดนี้ตราบเท่าสู่พระนิพพาน การอาฆาตพยาบาทสาปแช่งจองเวรจองกรรมใดๆที่ข้าพเจ้าได้เคยประกาศไว้หรือผู้ผูกใจเจ็บไว้ในชาติภพนี้ หรือในภพใดๆก็ตามข้าพเจ้าให้อโหสิกรรมยกเลิกให้เป็นโมฆะทั้งสิ้น เพื่อให้หมดสิ้นกรรมต่อกันและกันนับแต่บัดนี้ตราบจนถึงพระนิพพาน ในการอธิษฐานจิต เพื่อให้เปลี่ยนแปลงสัญญากรรมจากอดีตชาติต้องอาศัยความอดทน มีสติ และจิตที่ตั้งมั่นมีความเพียรและสิ่งสำคัญต้องเชื่อในเรื่องกฎแห่งกรรมและเชื่อว่าในโลกนี้เราใช้ชีวิตอยู่ ล้วนอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมทั้งสิ้นแต่อย่าปล่อยให้ชีวิตอยู่ไปตามยถากรรมหากจะแก้ไขวิกฤตของชีวิตด้วยการตั้งจิตอธิษฐานบนพื้นฐานความเชื่อเรื่องกรรม จบบทที่ 4 นะครับ แต่เพียงเท่านี้ในวันนี้นะครับ ก่อนจะจากกันไป ขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังจงเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานผู้มีปัญญาหลักแหลมเฉียบคม ตลอดเวลาทั้งวันนะครับขอความสวัสดีมีชัยนะฮะแก่ทุกๆท่านนะฮะ ลากันไปก่อนนะครับ